สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ท่านเคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีเราก็ลืมเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันหรือจำชื่อเพื่อนเก่าไม่ได้บ่อยขึ้นหลายท่านอาจคิดว่าก็แก่และนี่นาเป็นเรื่องธรรมดาแต่ผมขอเตือนท่านในฐานะแพทย์ญี่ปุ่นที่มีประสบการณ์กว่า ยี่สิบห้า ปีครับสิ่งที่ท่านทำอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัวอาจกำลังทำร้ายสมองของท่านอย่างเงียบๆผมจะเปิดเผยห้ากลุ่มยาอันตราย ที่สำคัญที่สุดคือตัวสุดท้าย อาจเป็นสิ่งที่ท่านใช้ทุกวันโปรดคอมเมนต์ใช่เลย ถ้าท่านเคยรู้สึกแบบนั้นนะครับเรามาเปิดเผยความลับแรกกันเลยบทที่หนึ่งยายับยั้งโปรตอนปั๊มยาที่ช่วยลดกรดในกระเพาะอาหาร เอาล่ะครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านเรามาดูยาตัวแรกกันเลยนะครับที่ผมบอกว่าอาจกำลังทำร้ายสมองของเราอย่างเงียบๆนั่นก็คือยาลดกรดในกระเพาะอาหารครับ หลายท่านคงคุ้นเคยดีใช่ไหมครับบางทีก็มีติดบ้านไว้เลยเช่นโอเมพราโซลแพนโทพราโซล เรากินมันเหมือนวิตามินเลยใช่ไหมครับเพราะมันช่วยบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกหรือกรดไหลย้อนได้ดีเยี่ยมเลย แต่ผมอยากให้ท่านลองคิดดูสักนิดครับรู้ไหมครับว่า กรดในกระเพาะของเราไม่ได้มีไว้แค่ย่อยอาหารที่เรากินเข้าไปนะครับมันมีความสำคัญมากเลยนะครับในการช่วยให้ร่างกายของเราดูดซึมสารอาหารสำคัญหลายชนิด โดยเฉพาะสารอาหารที่สมองของเราต้องการอย่างยิ่งยวด เพื่อให้ทำงานได้อย่างเต็มที่เช่น วิตามิน บี สิบสอง เหล็กแมกนีเซียมและสังกะสีครับลองคิดดูนะครับพอเรากินยาลดกรดนานๆเข้าไปทุกวันมันก็เหมือนเรากำลังสร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรกับสารอาหารเหล่านี้เลยครับ ทำให้สารอาหารจำเป็นพวกนี้ไม่สามารถเข้าสู่ร่างกายและไปบำรุงสมองของเราได้อย่างเต็มที่ตามที่ควรจะเป็นครับ และที่สำคัญมากนะครับโดยเฉพาะวิตามิน บี สิบสอง ตัวนี้แหละครับมันสำคัญต่อการสร้างปลอกไมอิลินซึ่งเป็นเหมือนฉนวนไฟฟ้าที่หุ้มเส้นประสาทของเราไว้ ถ้าขาดไปสัญญาณประสาทในสมองก็จะเดินทางไม่ดีทำให้เราสับสนความจำเสื่อมได้ครับเปรียบเหมือนสายไฟในบ้านเราที่ไม่มีฉนวนหุ้มพอเกิดไฟฟ้าลัดวงจรบ่อยๆสมองของเราก็ทำงานได้แย่ลง ข้อมูลก็ไหลเวียนไม่สะดวกนะครับท่านอาจจะรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้ขี้ลืมบ่อยๆสับสนง่ายหรือรู้สึกสมองไม่ค่อยแล่นไม่ค่อยปลอดโปร่งเหมือนเมื่อก่อน นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนนะครับสัญญาณที่บอกว่าสมองกำลังขาดสารอาหารสำคัญที่จำเป็นต่อการทำงานอย่างราบรื่น มีการวิจัยที่น่าตกใจครับพบว่าคนที่กินยาลดกรดติดต่อกันเกินสี่ปีมีความเสี่ยงเป็นโรคสมองเสื่อมเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับนี่ไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆนะครับและทุกๆปีที่ใช้ยาเพิ่มขึ้นความเสี่ยงก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีกครับมันเหมือนกับแต่ละเม็ดที่เรากินเข้าไป กำลังค่อยๆสร้างความเครียดให้สมองสะสมความเสียหายที่อาจจะยากเกินกว่าจะแก้ไขในภายหลังครับผมมีคนไข้ท่านหนึ่งชื่อคุณชัยครับท่านอายุ หกสิบห้า ปีเริ่มกินยาโอเมพราโซลเมื่อ หก ปีก่อนเพราะกรดไหลย้อนตอนแรกท่านก็รู้สึกโล่งสบายดีครับกินอาหารได้โดยไม่แสบร้อนแต่ไม่นานคุณชัยก็เริ่มสังเกตว่าตัวเองเหนื่อยง่ายขี้หลงขี้ลืมบ่อยๆและไม่มีสมาธิเหมือนเดิมผลเลือดของคุณชัยพบว่าวิตามิน บี สิบสอง ต่ำแต่คุณหมอท่านเดิมก็แค่ให้วิตามินเสริมไม่ได้เชื่อมโยงว่ามันอาจจะมาจากยาที่ท่านกินอยู่ทุกวัน คุณชัยไม่รู้เลยครับว่าแต่ละเม็ดที่กินเข้าไป กำลังทำให้สมองของท่านแย่อย่างเงียบๆทำลายการทำงานของสมองทีละน้อย โดยที่ท่านไม่ทันรู้ตัวเลยครับแล้วเราจะทำอย่างไรดีครับอันดับแรกเลยนะครับผมขอย้ำว่าไม่ควรหยุดยาเองเด็ดขาดครับการหยุดยาเองอาจทำให้กรดไหลย้อนกลับมาเป็นหนักกว่าเดิมสิ่งที่ควรทำคือปรึกษา คุณหมอที่ดูแลท่านอยู่ครับเพื่อให้คุณหมอช่วยปรับยาลดโดสหรือหาทางเลือกอื่นที่ปลอดภัยกับสมองมากกว่าเช่นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของเราหลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นกรดมากๆอย่างอาหารรสจัดอาหารมันๆหรือกาแฟ แล้วลองเสริมโปรไบโอติกเพื่อช่วยให้ลำไส้ของเราทำงานดีขึ้นครับสิ่งเหล่านี้ ล้วนเป็นวิธีง่ายๆที่เราทำได้เลยครับเพื่อปกป้องสมองของเราถ้าท่านใดเคยคิดว่ายาเหล่านี้ไม่เป็นอะไรเลยพอได้ฟังวันนี้แล้วรู้สึกตกใจโปรดคอมเมนต์คำว่าว้าวให้ผมรู้หน่อยนะครับเพื่อที่ผมจะได้รู้ว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์กับท่านมากแค่ไหนครับส่วนที่สอง เบนโซไดอะซีพีนยานอนหลับยาคลายกังวลเอาละครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่าน เรามาดูยาตัวที่สองกันเลยนะครับที่เราใช้กันบ่อยมากๆจนบางทีอาจลืมไปว่ามันคือยานั่นก็คือยานอนหลับหรือยาคลายกังวลครับยาเหล่านี้มีชื่อที่เราคุ้นเคยกันดี นะครับเช่นลอราซีแพมไดอะซีแพมอัลปาโซแลมมันช่วยให้เราสงบงคลายความกังวลและนอนหลับได้ดีขึ้นในช่วงแรกๆใช่ไหมครับหลายท่านอาจรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจที่ช่วยให้ผ่านคืนที่ยากลำบากไปได้แต่ผลข้างเคียงระยะยาวของมันน่ากลัวกว่าที่เราคิดไว้มากเลยครับยาเหล่านี้จะไปออกฤทธิ์กับสารสื่อประสาทชื่อกาบาในสมองของเราครับ กาบาทำหน้าที่เหมือนเป็นเบรกธรรมชาติของสมอง ช่วยให้เราผ่อนคลายและหลับได้แต่เมื่อเราใช้ยาเหล่านี้ไปนานๆสมองของเราจะเริ่มพึ่งพามันครับ มันจะเหมือนกับการที่เราเหยียบเบรกในสมองตลอดเวลา พอสมองเคยชินกับการมีเบรกคอยช่วยมันก็จะค่อยๆลืมวิธีทำงานเอง ตามธรรมชาติไปครับนอกจากนี้ยาเหล่านี้ยังขัดขวางการสร้างเซลล์สมองใหม่และการเชื่อมต่อกันของเซลล์สมองด้วยนะครับเปรียบเหมือนถนนหนทางในสมองของเราถูกปิดไปเรื่อยๆทำให้การสื่อสารและการจดจำข้อมูลต่างๆแย่ลงไปอย่างช้าๆครับท่านอาจจะรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้คิดช้าลงจำอะไรไม่ค่อยได้หรือตัดสินใจเรื่องง่ายๆก็ยังรู้สึกยากขึ้นนั่นแหละครับอาจเป็นสัญญาณที่บอกว่าสมองกำลังได้รับผลกระทบจากยาที่เรากำลังกินอยู่ครับ งานวิจัยพบว่าคนที่กินยานอนหลับหรือยาคลายกังวลติดต่อกันเกิน สาม เดือนมีความเสี่ยงเป็นโรคสมองเสื่อมเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และถ้าใช้นานกว่า หก เดือน ความเสี่ยงจะพุ่งสูงไปถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยครับ นี่เป็นตัวเลขที่น่าตกใจและควรให้ความสำคัญอย่างยิ่งครับผมเคยดูแลคุณพลอยครับท่านอายุ หกสิบแปด ปีมีอาการนอนไม่หลับมานานกว่า ห้า ปีและต้องใช้ยาอัลพราโซแลมทุกคืนเพื่อให้หลับได้แรกๆก็ดีขึ้นนะครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานคุณพลอยเริ่มจำอะไรไม่ค่อยได้ลืมว่าคุยอะไรไปแล้วบ้างหรือจำชื่อคนในครอบครัวบางคนไม่ได้ ท่านคิดว่าคงเป็นเพราะอายุมากแล้วแต่จริงๆแล้วมันคือผลจากยาที่ท่านกินเข้าไปทุกวันครับยาที่ท่านคิดว่าช่วยให้นอนหลับสบายกำลังค่อยๆทำให้ความจำและสติปัญญาของท่านถดถอยลงอย่างเงียบๆครับแล้ววิธีแก้ปัญหาคืออะไรครับ อย่างแรกเลยนะครับผมขอเน้นย้ำว่า อย่าหยุดยาเองเด็ดขาดครับการหยุดยาทันทีอาจเป็นอันตรายได้สิ่งที่ควรทำคือต้องปรึกษาคุณหมอที่ดูแลท่านเพื่อหาทางลดโดสยาลงอย่างปลอดภัยหรือเปลี่ยนไปใช้ทางเลือกอื่นที่ไม่ใช่ยาครับเช่น การบำบัดด้วยการพูดคุยซึ่งจะช่วยสอนให้สมองจัดการกับความกังวลได้เองการฝึกหายใจให้ผ่อนคลายและการออกกำลังกายเบาๆทุกวันก็ช่วยได้มากครับที่สำคัญคือการสร้างนิสัยการนอนที่ดีเช่นเข้านอนให้ตรงเวลาทุกคืนปิดไฟลดแสงสีฟ้าจากโทรศัพท์มือถือสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้สมองของเรากลับมาทำงานตามธรรมชาติได้ดีขึ้นครับ ถ้าท่านใดเคยคิดว่ายานอนหลับเป็นเพื่อนรักที่ขาดไม่ได้พอได้ฟังวันนี้แล้วรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงลองคอมเมนต์คำว่าสู้ๆให้กำลังใจตัวเองดูนะครับเพื่อที่เราจะได้เดินหน้าดูแลสมองของเราให้แข็งแรงไปด้วยกันครับส่วนที่สามยาต้านโคลิเนอร์จิกยาแก้แพ้แก้เวียนหัวเอาล่ะครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่าน เรามาถึงยาตัวที่สามที่อันตรายแบบเงียบๆกันแล้วนะครับนั่นก็คือยาแก้แพ้แก้เวียนหัวหรือยาในกลุ่มที่เรียกว่าแอนตี้โคลิเนอร์จิกครับยาเหล่านี้มีอยู่ในหลายๆตัวที่เราใช้กันทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นยาแก้แพ้บางชนิดยาแก้เมารถเมาเรือหรือแม้แต่ยาที่ช่วยควบคุมกระเพาะปัสสาวะซึ่งหลายท่านมีติดบ้านไว้ใช้ประจำเพราะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ผมอยากจะบอกว่า มันไม่ได้เล็กน้อยอย่างที่เราคิดเลยครับ ยาเหล่านี้จะไปบล็อกสารเคมีสำคัญในสมองที่ชื่อว่าอะเซทิลโคลีนครับลองคิดดูนะครับอะเซทิลโคลีนเป็นเหมือนน้ำมันชั้นดีที่สมองของเราต้องการอย่างยิ่งยวด เพื่อให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในเรื่องของความจำสมาธิและการเรียนรู้ ถ้าเราบล็อกสารนี้บ่อยๆเข้าก็เหมือนเราค่อยๆดูดน้ำมันสำคัญออกจากเครื่องยนต์สมองของเราครับ แรกๆอาจจะยังไม่รู้สึกอะไรแต่พอสะสมไปนานๆสมองก็จะเริ่มทำงานติดขัดมีอาการสะดุด และในที่สุดก็อาจเสียหายถาวรได้ครับท่านอาจจะพบว่าตัวเองเริ่มจำชื่อคนใกล้ชิดไม่ได้ลืมว่าตัวเองวางของไว้ที่ไหนหรือแม้แต่คุยกับคนอื่นแล้วก็จับใจความไม่ค่อยได้ฟังแล้วก็ลืมนี่แหละครับอาจเป็นสัญญาณที่บอกว่าสมองกำลังขาดอะซิทิลโคลีนและได้รับผลกระทบจากยาตัวนี้ครับมีงานวิจัยใหญ่ที่ติดตามคนไข้กว่า หกสิบห้า ศูนย์ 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 คนเป็นเวลา เจ็ด ปีครับ และพบว่าคนที่กินยากลุ่มแอนติโคลิเนอร์จิกมีความเสี่ยงเป็นโรคสมองเสื่อมสูงขึ้นถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับนี่เป็นตัวเลขที่น่าตกใจและควรให้ความสำคัญอย่างยิ่งและสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือความเสียหายบางอย่างอาจถาวรนะครับแม้ว่าเราจะหยุดยาไปแล้วก็ตามสมองอาจสูญเสีย ความสามารถในการสร้างอะซิทิลโคลีนได้อย่างเพียงพอ ทำให้เกิดภาวะความจำเสื่อมที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ครับผมมีเคสของคุณสุภาลาครับ ท่านอายุ เจ็ดสิบสอง ปีเริ่มกินยาควบคุมกระเพาะปัสสาวะที่มีส่วนประกอบของแอนติโคลิเนอร์จิกเมื่อ ห้า ปีก่อนแรกๆท่านก็รู้สึกดีนะครับทำให้ท่านออกไปข้างนอกได้อย่างมั่นใจไม่ต้องกังวลแต่ค่อยๆคุณสุภัทราก็เริ่มลืมวันนัดทำกุญแจหายบ่อยๆและคุยกับคนอื่นแล้วก็จับใจความไม่ได้ครอบครัวท่านคิดว่าก็เป็นเรื่องปกติของคนแก่เพราะเห็นอาการค่อยๆเกิดขึ้นช้าๆแต่ความจริงแล้วยาทุกเม็ดที่กินเข้าไปกำลังค่อยๆทำให้สมองและความจำของท่านมืดมัวลงไปอย่างเงียบๆครับสำหรับยาเหล่านี้มีทางเลือกที่เราทำได้ครับอย่างแรกเลยนะครับผมขอย้ำอีกครั้งว่าไม่ควรหยุดยาเองเด็ดขาดต้องปรึกษาคุณหมอที่ดูแลท่านเพื่อดูว่ามียาตัวอื่นที่ปลอดภัยกับสมองมากกว่าไหมครับหรือใช้การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแทนครับเช่นสำหรับปัญหากระเพาะปัสสาวะเราสามารถฝึกเข้าห้องน้ำตามเวลาหรือลดปริมาณน้ำก่อนนอน สำหรับอาการแพ้มียาแก้แพ้รุ่นใหม่ที่ปลอดภัยกับสมองมากกว่าครับ ลองปรึกษาคุณหมอดูนะครับ ถ้าท่านใดเคยคิดว่ายาแก้แพ้ธรรมดาจะส่งผลต่อสมองไหมครับถ้าสิ่งนี้ทำให้ท่านประหลาดใจโปรดคอมเมนต์คำว่าข้อมูลดีๆให้ผมรู้หน่อยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้รู้ว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์กับท่านมากแค่ไหนครับส่วนที่สี่ตัวบล็อกช่องแคลเซียม ยาลดความดันโลหิต เอาละครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านเรามาถึงยาตัวที่สี่กันแล้วนะครับที่เราใช้กันเยอะมากในกลุ่มผู้สูงอายุนั่นก็คือยาลดความดันโลหิตในกลุ่มตัวบล็อกช่องแคลเซียมครับ ยาเหล่านี้มีชื่อที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับเช่นแอมโลดิพีนนิเฟดิพีน เวลาปามิลมันเป็นยาที่เราใช้กันอย่างแพร่หลายเพื่อช่วยลดความดันโลหิตสูงซึ่งสำคัญต่อการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองแต่มีอีกมุมหนึ่งที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่ามันก็มีผลกระทบต่อสมองของเราเช่นกันครับยาเหล่านี้ทำงานโดยการไปบล็อกช่องแคลเซียมในเซลล์กล้ามเนื้อของหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดคลายตัวและความดันโลหิตก็ลดลงฟังดูดีเยี่ยมเลยใช่ไหมครับแต่มีสิ่งที่เราต้องรู้เพิ่มเติมครับ ช่องแคลเซียมเหล่านี้ไม่ได้มีแค่ในหลอดเลือดนะครับ แต่ยังมีอยู่ในเซลล์สมองของเราด้วย และมันสำคัญมากๆเลยนะครับ ต่อการสื่อสารกันระหว่างเซลล์สมอง และการสร้างความทรงจำใหม่ๆ การไปบล็อกช่องแคลเซียมในสมอง ก็เหมือนกับการที่เราใส่ฟิลเตอร์บนหน้าต่างบ้านเราครับ แสงอาจจะเข้ามาได้บ้าง แต่ก็ไม่พอที่จะมองเห็นอะไรได้ชัดเจน ทำให้สมองของเราทำงานช้าลง และความจำของเราก็ค่อยๆ แย่ลงไปอย่างเงียบยากครับ สิ่งนี้อาจเกิดขึ้นอย่างช้าๆ จนเราไม่ทันสังเกตเห็นเลยนะครับ ท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเริ่มจำชื่อคนยากขึ้น จัดการกิจกรรมต่างๆ ในแต่ละวันไม่ค่อยได้ หรือสมองไม่ค่อยแล่น ไม่ค่อยปลอดโปร่งเหมือนเมื่อก่อน นั่นแหละครับ อาจเป็นสัญญาณที่บอกว่าสมองกำลังได้รับผลกระทบ จากการที่ช่องแคลเซียมในสมองถูกบล็อกอยู่ครับ มีการศึกษาพบว่ายา calcium channel blockers บางชนิดอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเสื่อมถอยของการรับรู้ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ใช้ยาเหล่านี้เป็นเวลานาน ซึ่งหมายความว่า ในขณะที่เรากำลังปกป้องหัวใจและควบคุมความดันโลหิตของเรา สมองของเราก็อาจกำลังถูกทำร้ายอย่างเงียบๆครับ นี่เป็นเรื่องที่ทำให้หลายคนรู้สึกหนักใจนะครับ เพราะเราจำเป็นต้องควบคุมความดันเพื่อป้องกันเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบ แต่ยาบางตัวก็อาจส่งผลกระทบต่อสมองได้ ผมมีคนไข้ท่านหนึ่งชื่อคุณสุดาครับ ท่านอายุ เจ็ดสิบ ปี เริ่มกินยาแอมโลดิไพน์เมื่อ สี่ ปีก่อน เพื่อควบคุมความดันโลหิต ตอนแรกทุกอย่างก็ดูดีครับ ความดันของท่านคงที่นอนหลับสบาย แต่พอเวลาผ่านไป คุณสุดาก็เริ่มสังเกตว่าตัวเองจำชื่อคนยากขึ้น จัดการกิจกรรมต่างๆไม่ค่อยได้ และรู้สึกว่าสมองไม่ค่อยเฉียบคมเหมือนเมื่อก่อน คุณหมอท่านเดิมบอกว่าเป็นเรื่องปกติของคนแก่ แต่ความจริงแล้วยาตัวนี้กำลังรบกวนการสื่อสารของเซลล์สมองท่านอย่างเงียบๆครับ ทำให้ความจำของท่านแย่ลงไปทีละวัน โดยที่ท่านไม่ทันรู้ตัวเลยครับ สิ่งสำคัญคืออย่าหยุดยาเองเด็ดขาดนะครับ เพราะการหยุดยาความดันโลหิตอย่างกระทันหัน อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ สิ่งที่ควรทำคือปรึกษาคุณหมอที่ดูแลท่านอย่างใกล้ชิดครับ เพื่อดูว่ามียาทางเลือกอื่นไหมครับ เช่น ยากลุ่ม เอ ซี อี inhibitors หรือ angiotensin receptor blockers ซึ่งอาจจะปลอดภัยกับสมองมากกว่าครับ ที่สำคัญคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเราครับ เช่น การออกกำลังกายสม่ำเสมอ เดินเบาๆหรือว่ายน้ำ กินอาหารที่มีประโยชน์ ลดเค็ม ลดแอลกอฮอล์ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้ความดันของเราคงที่ และสมองของเราก็ได้รับการปกป้องไปพร้อมๆกันครับ ถ้าท่านใดกำลังทานยาลดความดันอยู่ และรู้สึกว่า วันนี้ได้ข้อมูลใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ โปรดคอมเมนต์คำว่าปกป้องสมองให้ผมรู้หน่อยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้รู้ว่าข้อมูลนี้มีความหมายต่อท่านมากแค่ไหนครับ ส่วนที่ ห้า สแตติน ยาลดไขมันในเลือด เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่าน เรามาถึงยาตัวที่ ห้า กันแล้วนะครับ ยาตัวนี้เป็นสิ่งที่หลายๆท่านก็น่าจะรู้จักกันดี เพราะมันถูกสั่งจ่ายกันอย่างแพร่หลาย นั่นก็คือยาลดไขมันในเลือด หรือสตาตินครับ ยาเหล่านี้มีชื่อที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ เช่น เอทอร์วาสติน ซิมวาสติน โรซูวาสตาติน มันเป็นยาที่ช่วยลดไขมันในเลือดได้ดีเยี่ยม และป้องกันโรคหัวใจ เส้นเลือดสมองตีบตันได้ดีเยี่ยมครับ แต่มีอีกด้านหนึ่งที่หลายคนอาจไม่เคยรู้เลยครับว่ามันก็มีผลกระทบต่อสมองของเราอย่างเงียบๆครับ ผมอยากให้ท่านลองนึกภาพนะครับ สมองของเราประกอบด้วยไขมันถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และคอเลสเตอรอลก็เป็นส่วนประกอบที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อการสร้าง และบำรุงเซลล์สมอง รวมถึงการทำงานของเยื่อหุ้มเซลล์ประสาท ถ้าสมองของเราไม่มีคอเลสเตอรอลเพียงพอ เซลล์สมองก็จะสูญเสียความยืดหยุ่นและทำงานได้ไม่ดี ทำให้การส่งสัญญาณประสาทติดขัด และความจำของเราก็จะลดลงตามไปด้วยครับ สิ่งที่น่าตกใจกว่านั้น คือยาสตาตินบางชนิด สามารถผ่านเข้าไปในสมองของเราได้โดยตรงเลยนะครับ และลดการสร้างคอเลสเตอรอลในสมองโดยตรง มันเหมือนกับเรากำลังสร้างบ้านอยู่ แล้วมีคนมาขโมยอิฐ หิน ปูน ทราย ซึ่งเป็นวัสดุสำคัญในการสร้างบ้านไปเรื่อยๆ ครับ พอขาดวัสดุเหล่านี้ไปเรื่อยๆ สมองของเราก็จะเริ่มสูญเสียความสามารถในการสร้างการเชื่อมต่อของเซลล์สมองใหม่ๆ และรักษาการเชื่อมต่อที่มีอยู่แล้วได้ไม่ดีครับ นอกจากนี้ยาสแตติน ยังไปขัดขวางการสร้างโคเอนไซม์ คิว สิบ ซึ่งเป็นโมเลกุลที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการสร้างพลังงานให้เซลล์ต่างๆในร่างกาย รวมถึงเซลล์สมองของเราด้วยครับ ถ้าสมองของเราไม่มีโค คิว สิบ เพียงพอ ก็จะทำให้เซลล์สมองของเราไม่สามารถผลิตพลังงานได้อย่างเต็มที่ครับ เปรียบเหมือนเรามีรถสปอร์ตคันหรู แต่กลับเติมน้ำมันคุณภาพต่ำให้มัน เครื่องยนต์อาจจะยังวิ่งได้ แต่ก็ไม่สามารถแสดงสมบัตินะได้อย่างเต็มที่ครับ การที่คอเลสเตอรอลต่ำลงและโค คิว สิบ ลดลงนี้สามารถทำให้ความสามารถทางจิตใจของเราค่อยๆเสื่อมถอยลงอย่างช้าๆครับ ส่งผลกระทบต่อความจำ ความว่องไวของสมอง สมาธิ และความเร็วในการประมวลผลข้อมูล หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองมึนงง สับสนง่าย ความจำไม่ดี หรือรู้สึกสมองไม่ปลอดโปร่งเหมือนมีหมอกปกคลุมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอาการเหล่านี้ หลายท่านอาจไม่เคยคิดเลยว่ามันเกี่ยวข้องกับยาที่ท่านกินอยู่ครับ มีการศึกษาพบว่าคนที่กินสแตตินมีความเสี่ยงสูงกว่าที่จะมีปัญหาเรื่องความจำ ความสับสนทางจิตใจ และมีอาการคล้ายกับผู้ป่วยสมองเสื่อมระยะเริ่มต้นครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของอเมริกาหรือ เอฟ ดี เอ ก็ยังได้เพิ่มคำเตือนเกี่ยวกับผลกระทบทางสมองเหล่านี้ในฉลากยาสตาตินแล้วนะครับแต่น่าเสียดายที่คนไข้จำนวนมากยังไม่ได้รับทราบข้อมูลเหล่านี้อย่างละเอียดครับ ผมมีเคสของคุณสมชายครับท่านอายุหกสิบแปดปีเริ่มกินยาอะโตวาสตาตินเมื่อสามปีก่อนเพราะคุณหมอบอกว่ามีไขมันในเลือดสูงไขมันของท่านก็ลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ดีมากครับ แต่คุณสมชายกลับรู้สึกสับสนทางจิตใจขี้หลงขี้ลืมเหมือนอยู่ในหมอกตลอดเวลา พอท่านถามคุณหมอว่ายาที่กินอยู่อาจจะส่งผลต่อสมองไหมคุณหมอกลับบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ และยืนยันว่าสตาตินเป็นยาที่ปลอดภัย แต่แท้จริงแล้ว ยาทุกเม็ดที่ท่านกินเข้าไปกำลังค่อยๆขโมยเชื้อเพลิง ที่สมองท่านต้องการเพื่อทำงานอย่างเหมาะสมครับทำให้ท่านต้องใช้ชีวิตอยู่กับอาการเหล่านี้โดยไม่รู้สาเหตุที่แท้จริง สิ่งสำคัญคืออย่าหยุดยาเองเด็ดขาดนะครับเพราะการหยุดยาลดไขมันเอง อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ สิ่งที่ควรทำคือปรึกษาคุณหมอที่ดูแลท่านอย่างใกล้ชิดครับเพื่อดูว่ามียาทางเลือกอื่นไหมเช่นเปลี่ยนไปใช้สแตติน ที่มีผลต่อสมองน้อยกว่าหรืออาจจะปรับลดโดสยาลงตามความจำเป็นจริง และการเสริม โค คิว สิบ ภายใต้การดูแลของคุณหมอก็สามารถช่วยบำรุงพลังงานสมองได้ครับรวมถึงการกินอาหารที่ดีออกกำลังกายสม่ำเสมอก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆที่จะช่วยปกป้องสมองของเราไปพร้อมๆกันครับถ้าท่านใดเคยคิดว่ายาลดไขมันไม่เกี่ยวกับสมองเลยแล้ววันนี้ได้ความรู้ใหม่ที่เป็นประโยชน์โปรดคอมเมนต์คำว่าดูแลสมองให้ผมรู้หน่อยนะครับเพื่อที่ผมจะได้รู้ว่าข้อมูลนี้มีความหมายต่อท่านมากแค่ไหนครับสิ่งที่ควรกินคาเฟอีน กาแฟชาเครื่องดื่มชูกำลังเอาละครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านมาถึงของขวัญพิเศษที่ผมสัญญาไว้ตอนแรกครับสิ่งที่ท่านอาจกำลังดื่มอยู่ตอนนี้และกำลังส่งผลต่อสมองของท่านอย่างเงียบๆครับนั่นก็คือคาเฟอีนครับหลายท่านคิดว่ากาแฟชาเป็นสิ่งที่ดีทำให้ตื่นตัวสดชื่นซึ่งก็จริงครับถ้าใช้ในปริมาณที่พอเหมาะคาเฟอีนสามารถช่วยให้เรามีสมาธิและกระปรี้กระเปร่าได้ดี แต่ถ้าเราดื่มมากเกินไปหรือดื่มผิดเวลามันจะไปบล็อกสารอะเดโนซีนในสมองของเราครับ อะเดโนซีนเป็นเหมือนนาฬิกาปลุกธรรมชาติของสมอง ที่คอยบอกให้สมองรู้ว่าถึงเวลาต้องพักผ่อนแล้วพอถูกบล็อกสมองก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องพักผ่อนทั้งที่จริงแล้วมันต้องการมากครับ และที่สำคัญนะครับช่วงที่เรานอนหลับสมองของเราจะทำความสะอาดตัวเองครับกำจัดของเสีย จัดเรียงความทรงจำต่างๆให้เป็นระเบียบ ถ้าคาเฟอีนไปรบกวนการนอนของเราสมองก็จะทำความสะอาดได้ไม่เต็มที่ ทำให้สมองของเราเสื่อมลงตามเวลาอย่างช้าๆครับท่านอาจจะรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้สมาธิไม่ค่อยดีจำอะไรไม่ค่อยได้หรือรู้สึกหงุดหงิดง่ายกว่าเดิม นั่นแหละครับ อาจเป็นสัญญาณว่าสมองกำลังได้รับผลกระทบจากคาเฟอีนที่มากเกินไปครับคาเฟอีนยังทำให้หลอดเลือดในสมองตีบลงเล็กน้อยทำให้เลือดและออกซิเจนไปเลี้ยงสมองได้น้อยลง ส่งผลให้สมองของเราทำงานได้ไม่เต็มที่ในระยะยาวครับผมมีคนไข้ท่านหนึ่งชื่อคุณพิมพ์ชนครับท่านเป็นผู้บริหารอายุหกสิบปีดื่มกาแฟมาตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีที่แล้วแรกๆท่านก็รู้สึกมีพลังงานดี แต่ไม่นานก็เริ่มมีปัญหาเรื่องสมาธิการจำและการนอนหลับก็แย่ลง คุณพิมพ์ชนไม่เคยคิดเลยครับว่ากาแฟที่เธอรักจะเป็นสาเหตุที่ทำให้สมองของเธออ่อนล้าครับแล้วเราจะทำอย่างไรกับคาเฟอีนดีครับไม่จำเป็นต้องเลิกทั้งหมดนะครับแต่เราต้องฉลาดในการใช้ครับอันดับแรกเลยครับลดปริมาณลงทีละนิดถ้าดื่ม สามถึงสี่ แก้วก็ค่อยๆลดเหลือ สองถึงสาม แก้วต่อวันหลีกเลี่ยงคาเฟอีนหลังบ่ายสองโมงนะครับเพื่อให้สมองได้พักผ่อนและทำความสะอาดตัวเองตอนกลางคืนและที่สำคัญคือต้องรวมคาเฟอีนเข้ากับนิสัยที่ดีอื่นๆครับ เช่นออกกำลังกายทุกวันกินอาหารที่มีประโยชน์และนอนหลับให้เพียงพอคาเฟอีนที่ดีคือคาเฟอีนที่มาพร้อมกับสุขภาพที่ดีครับถ้าท่านใดที่คิดว่าคาเฟอีนเป็นแค่เครื่องดื่มธรรมดาๆแต่ตอนนี้รู้แล้วว่ามันมีผลต่อสมองโปรดคอมเมนต์คำว่าสุขภาพดีให้ผมรู้หน่อยนะครับเพื่อที่ผมจะได้รู้ว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์กับท่านมากแค่ไหนครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านครับความจำของเราไม่ควรเสื่อมไปตามวัยเราทุกคนสามารถดูแลสมองได้ครับหลังจากวิดีโอนี้ท่านจะเริ่มต้นทำอะไรเพื่อดูแลตัวเองครับโปรดคอมเมนต์คำมั่นสัญญาของท่านด้านล่างนะครับแล้วกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนผู้รักสุขภาพสมองครับแชร์ให้คนที่ท่านรักด้วยนะครับขอบคุณครับ